คุณผู้ชมคะเมื่อพูดถึงงานศิลปะหัตถกรรมที่เป็นหน้าเป็นตากับประเทศไทยปฏิเสธไม่ได้นะคะว่างานหัตถกรรมก็สามารถที่จะมีช่องทางเติบโตได้อีกไกลแล้วไทยควรที่จะเดินหน้า เพื่อที่จะบุกตลาดเรื่องนี้อย่างไรคิดยกกำลังสองวันนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะงานหัตถกรรมไทยเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามเลยใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่เลยครับเพราะงานหัตถกรรมนะครับเป็นงานที่มีผลต่อเศรษฐกิจฐานรากครับคือ หัตถกรรมก็คือทำด้วยมือนะครับเพราะฉะนั้นใช้แรงงานเยอะนะครับถ้าเป็นหัตถกรรมฝีมือดีจะได้ค่าตอบแทนสูงครับเพราะฉะนั้นเป็นการที่สร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจโดยเชื่อมโยงกับฐานรากครับเพราะฉะนั้นต้องส่งเสริมให้หัตถกรรมไทยก้าวไกลในเวทีโลกให้ได้ครับคุณณัฐาครับ
ถ้าพูดถึงประเทศที่ประสบความสำเร็จในแง่ของการโชว์หัตถกรรมก็ไม่ไกลตัวไทยนะคะญี่ปุ่นถือว่าสำเร็จอย่างไรคะอาจารย์
ญี่ปุ่นเป็นประเทศที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้านวัฒนธรรมนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนไทยรู้จักดีเข้าใจดีนะครับที่สำคัญครับญี่ปุ่นเป็นประเทศที่เก่งมากนะครับในการผสมผสานระหว่างศิลปะธรรมเนียมโบราณนะครับดั้งเดิมเข้ากับความเป็นความร่วมสมัยครับดังตัวอย่างของการจัดพิธีโตเกียวโอลิมปิกนะครับโดยเฉพาะพิธีปิดครับซึ่งก็จะเห็นว่ามีทั้งศิลปะพื้นบ้านนะครับดั้งเดิมนะครับไปจนถึงวัฒนธรรมร่วมสมัยของคนวัยรุ่นครับและญี่ปุ่นก็ชูแนวความคิดที่เรียกว่า Cool Japan นะครับเอาจุดแข็งด้านวัฒนธรรมของตัวเองครับมาผลักดันให้เกิดอุตสาหกรรมมาเกิดสินค้ามาเกิดเศรษฐกิจที่เป็นเศรษฐกิจสร้างสรรค์ครับแต่วันนี้ขอยกตัวอย่างหัตถกรรมญี่ปุ่นครับโดยเฉพาะพวกเครื่องปั้นดินเผาครับซึ่งถือเป็นการผสมผสานระหว่างความเป็นสมัยดั้งเดิมนะครับที่มีรากเหง้าลึกซึ้งมากไล่ไปถึงยุคหินใหม่เลยนะครับพัฒนามาสมัยเครื่องปั้นดินเผาโจมอนของญี่ปุ่นนะครับมาต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันครับว่าไปแล้วญี่ปุ่นเก่งมากในการผสมผสานนะครับเอาเครื่องปั้นดินเผานะครับเอาเซรามิกนะครับของจีนของเกาหลีใต้มาผสมผสานแต่ว่าผสมผสานด้วยความเป็นญี่ปุ่นเองนะครับแล้วคนญี่ปุ่นก็ชอบดื่มน้ำชากันเพราะฉะนั้นพวกเครื่องปั้นดินเผาพวกเซรามิกต่างๆนะครับจะถูกใช้ประจำครับแต่ญี่ปุ่นสามารถพัฒนาเครื่องปั้นดินเผาเหล่านี้เซรามิกเหล่านี้นะครับให้เป็นของที่มากกว่าเป็นแค่ของใช้แต่สุดท้ายกลายเป็นเครื่องประดับครับมีหลายคนมากที่ซื้อของพวกนี้ไปโดยไม่ใช่คนที่ต้องดื่มชาเพราะฉะนั้นก็สร้างคุณภาพนะครับสร้างคุณค่าให้กับเศรษฐกิจญี่ปุ่นได้เยอะเลยครับแล้วตกไปถึงฐานรากก็คือช่างฝีมือต่างๆจำนวนมากเลยครับ
จริงๆถ้าพูดถึงผลงานในแนวนี้ประเทศไทยก็ถือว่าไม่น้อยหน้านะคะงานเครื่องปั้นดินเผาของไทยก็มีมากด้วยนะคะอาจารย์
ถูกต้องเลยครับประเทศไทยจริงๆนะครับเราก็เชื่อมั่นว่าเรามี วัฒนธรรมที่ละเอียดอ่อนนะครับ มีหัตถกรรมดีๆมากมาย แต่คำถามก็คือทำไมไม่ค่อยเติบโตนะครับ เข้าสู่เวทีโลกได้สักเท่าไหร่ วันนี้จึงขอเล่าตัวอย่างนะครับ ของเครื่องปั้นดินเผานะครับ หัตถกรรมฝีมือดีๆนะครับ ของเปรมประชาคอลเลกชันครับ ซึ่งเป็นบริษัทครอบครัวนะครับ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ครับ ว่าเขาเติบโตมาได้ยังไง เปรมประชาคอลเลกชันนะครับ เป็นธุรกิจคนไทย แต่ว่าสามารถส่งออกนะครับ พวกเซรามิกส์นะครับ และเครื่องปั้นดินเผาไปหลายประเทศทั่วโลกครับ ไปยุโรปไปสหรัฐอเมริกาครับ เขาสามารถผลิตสินค้านะครับ พัฒนาต่อเนื่องไปได้นะครับ จนยอดขายขายดิบขายดีเลยนะครับ และเขาขายทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นการขายไปแบบออกงานแสดงสินค้าก็จะไปประจำ ไปปารีส ไปต่างประเทศ ไปยุโรปนะครับ เป็นเรื่องปกติมาก และตอนหลังก็มาเปิดขายออนไลน์ด้วยครับ หัตถกรรมนะครับ งานพื้นบ้านจะไปได้นะครับ ต้องมองถึงช่องทางการขาย ต้องมองถึงการตลาด และก็มองถึงการพัฒนาตัวสินค้าอย่างต่อเนื่องด้วยครับ
แล้วในช่วงโควิดการขายงานหัตถกรรมในรูปแบบนี้ถูกกระทบบ้างไหมคะ แล้วเขาปรับตัวอย่างไรคะ
ในช่วงที่โควิดระบาดนะครับ โดยเฉพาะปีที่แล้วครับ เปรมประชานะครับ ก็ไม่สามารถขายได้นะครับ สี่ เดือนเลยนะครับ จนกระทั่งหาวิธีปรับตัวได้ แล้วพอทำออนไลน์นะครับ ทำการตลาดได้เก่งๆมากขึ้น แม้ว่าช่วงโควิดจะตกไปบ้าง แต่สินค้าก็ยังได้กำไรครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นโมเดลที่น่าสนใจสำหรับสินค้าของไทย บริการของไทยนะครับ ที่พึ่งพาลูกค้าต่างประเทศเยอะๆครับ จุดแข็งของเปรมประชานะครับ ก็คือการพัฒนาสินค้าไปไม่หยุดนิ่ง โดยออกแบบสินค้านะครับ ตามฤดูกาลนะครับ ที่สำคัญคือต้องทำงานกับลูกค้าครับ เขาก็มีลูกค้าที่เป็นห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะครับ ในยุโรปในสหรัฐอเมริกา ก็ต้องทำงานกันว่าฤดูนี้นะครับ สินค้าจะมีเทรนด์แบบไหนนะครับ ก็ต้องจับเทรนด์ให้ทัน ทำงานกับเจ้าของแบรนด์ดังๆนะครับ ซึ่งมาจ้างเขาผลิตครับ จ้างเขาออกแบบ และการพัฒนาสินค้าพัฒนาตัวผลงานออกไปได้นะครับ เกิดขึ้นจากการร่วมมือกับมหาวิทยาลัยทั้งของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ใช้ที่ปรึกษาต่างประเทศด้วยครับ ที่สำคัญไปใช้ที่ปรึกษาของญี่ปุ่นด้วยนะครับ อย่างที่เราได้พูดกันว่าญี่ปุ่นก็เก่งด้านนี้ แต่ก็ไม่ได้ออกมาเป็นแบบญี่ปุ่น เพราะผสมผสานเข้ากับความเป็นตัวของตัวเอง และก็ผสมผสานกับที่เรียนรู้จากที่อื่นด้วยครับ เขาก็พัฒนาสินค้าต่อเนื่องนะครับ อย่างในรูปนี้ก็เป็นการพัฒนาการใช้สี ก็จะมีการทดลอง เพราะฉะนั้นงานด้านเพ้นท์นะครับของเปรมประชาก็จะโดดเด่นครับ ผมคิดว่านี่คือตัวอย่างดีๆ ที่ดลใจนะครับ ให้ธุรกิจหัตถกรรมไทยเอาไว้เป็นตัวอย่างได้เลยครับ ในยุคที่ตลาดเปลี่ยนเร็วนะครับ ก็จะต้องปรับไปอย่างไม่หยุดนิ่งครับ ทั้งปรับตัวสินค้านะครับ ถ้าจะอยู่รอดได้นะครับ สร้างรายได้ให้ดีได้ ต้องปรับเข้าสู่สินค้าพรีเมียมครับ ไม่ใช่ทำสินค้าที่ใครๆก็ทำได้ไม่มีจุดเด่นครับ ต้องออกแบบใหม่ต่อเนื่องนะครับ มีคอลเลกชันต่างๆออกมาสม่ำเสมอครับ ต้องปรับโมเดลธุรกิจด้วยครับ ทุกคนนะครับเริ่มต้นจากการขายสินค้า แต่ลำพังการขายสินค้า ถ้าไม่มี story ไม่มี experience หรือว่าประสบการณ์นะครับ ก็จะไม่สามารถขายได้ในราคาที่ดีครับ เพราะฉะนั้นต้องขายตัวประสบการณ์ด้วยจากการทำเวิร์กช็อปนะครับ แล้วเปรมประชาเองก็คิดจะทำพิพิธภัณฑ์ด้วย ซึ่งผมก็เชียร์ให้ทำให้สำเร็จนะครับ เขายังทำการตลาดออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยผ่านคนกลางออกไปได้ และติดต่อไปหาผู้บริโภคได้ครับ สำคัญที่สุดครับที่พูดมาจะปรับสินค้าจะปรับโมเดลธุรกิจ จะทำได้ต้องปรับทักษะแรงงานครับ คนไทยมีฝีมืออยู่แล้ว มีความประณีตบรรจงอยู่พอสมควรนะครับ แต่ถ้าทำแบบเดิมๆไปนะครับ ก็จะไม่พัฒนาไม่สามารถก้าวเข้าสู่เวทีโลกได้ครับ การจะก้าวเข้าสู่เวทีโลกเติบโตได้ต้องปรับสินค้า ปรับโมเดลธุรกิจ ปรับการผลิตครับ แล้วก็ปรับทักษะแรงงานครับ นี่คือตัวอย่างดีๆ ที่ขอเอามาแชร์กันครับ เราเรียนรู้จากต่างประเทศ โดยรักษารากเหง้าความเป็นไทยของเราด้วยครับ
เรื่องที่อยู่ไม่ไกลตัวคนไทยนะคะสำหรับงานหัตถกรรม เติบโตในระดับชุมชน ระดับกลางและระดับเล็กนะคะ และก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปยังตลาดระดับโลกได้ด้วย วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ